วันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ มื้อนี้กะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีมิ่งมงคลค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นว่าเป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่ให้สีสันสวยงามค่ะ สีเขาก็จะออกเป็นเงาๆค่ะ ตอนแรกได้มากะใบเล็กๆแค่นี้ค่ะ ตอนนี้เลี้ยงมาได้ประมาณ 2 เดือนแล้วกะใบเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นสำหรับใบที่ออกมาใหม่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้การดูแลก็ดูแลเหมือนบอนอื่นๆทั่วไปค่ะ ก็รดน้ำปกติใส่ปุ๋ยเม็ดละลายซ่า ปุ๋ยขี้ไก่ รดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างอะค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถหามาเลี้ยงไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่อีกจักหน่อย เดี๋ยวก็สิเอามารีวิวให้เพื่อนๆเบิ่งอีกค่ะว่าถ้าใหญ่แล้วเขาสิออกสีเป็นแบบใด อันนี้ก็รอลุ้นคือกันค่ะ แต่ละมื้อก็ลุ้นว่าแทงใบใหม่ออกมาจะเป็นสีแบบใด สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ